ละครสั้นเรื่อง ครูใจดี vs ครูใจร้าย ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่ สวัสดีเด็กนักเรียนทุกคน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมีครูคนใหม่เข้ามากัน อ่ะ นี่ เข้ามาได้เลย ครูใจดี ขออภัยนะคะเด็กๆ สวัสดีจ้ะ ครูชื่อครูจีนนะจ๊ะ มาจากประเทศจีนจ้ะ ครูเป็นลูกครึ่งนะจ๊ะ สอนภาษาจีนจ้ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ ค่ะ ครับ อ่ะ มีผอ.ไม่มีอะไรแหละ มีแค่นี้ อ่ะ ตั้งใจเรียนกันนะเด็กๆ ผอ.ไปละ โชคดีนะครับคุณครู อ่ะนะจ๊ะ นักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนความจำกันหน่อยนะจ๊ะ ทำแบบฝึกหัดถึงหน้าไหนกันแล้วจ๊ะ ห้าสิบสี่ครับ อ้าว ยังอยู่ห้าสิบสี่ยังอยู่เหรอ โอเค ไม่เป็นไรจ้ะ มา เดี๋ยวครูจะสอนนะจ๊ะ หนึ่งข้อใหญ่นะจ๊ะ นี่หนึ่งข้อใหญ่นะ จะมี ประโยค เป็น verb to be นะจ๊ะ นี่ V แล้วก็สองข้อ หนึ่งข้อย่อยนะจ๊ะ หนึ่งข้อย่อย หนึ่งข้อย่อย คุณครูสอนเข้าใจมากเลยครับ อ่ะ ทำได้กันใช่ไหมจ๊ะเด็กๆ ทำได้ครับ ทำได้ค่ะ ใครเสร็จแล้วมาส่งได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ใครเสร็จแล้วมาส่งได้เลยนะจ๊ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
จ้ะ เอามาส่งได้เลยจ้ะ
ค่ะ อุ้ยไม่เสร็จแล้วค่ะเธอเธอ
ฉันทำไม่ได้อ่ะ
ทำไงอ่ะ
ขอยืมดูหน่อยดิ เอ๊ะ เหมือนจะมีคนลอกกันนะจ๊ะ นี่เฮ้ย
หนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังจ๊ะหนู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 ยังไม่ได้ทำเลยอะค่ะ อ๋ออ๋ออ้าวไม่เป็นไรละจ้ะ
อ้าว
เดี๋ยวรีบทำนะ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว ค่ะ คุณครู คุณครูใจร้าย ไม่อยากเรียนคาบสมศรีสมรเลยอะ เน่
เฮ้ยคุณ
ทำอะไรกันฮะทำไมเสียงดังอะ โอ๊ย ไม่สอนแล้ว หยิบหนังสือกันมาสิรออะไรอะ
หนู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 ลืมค่ะ
ฮะ แหมลืม
หนูหนูกลัว
เอาให้พ่อแม่เรียนหรือไงฮะ เปอร์ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว เฮ้ย
หนูอยากเรียนวิชานี้เลย
ลมเสียว่ะ เน่ ถึงหน้าไหนกันแล้วฮะ
อืม
ห้าสิบสี่เน่ไม่ห้องนี้ช้าจังเนี่ย
หนูหนูหนูลืม
ทำห้าสิบสี่ถึง หกสิบไม่ไม่ไม่ ห้าสิบสี่ถึง เท่าไหร่ดี
หกสิบ
ห้าสิบสี่ถึง หนึ่ง ร้อยไปเลย ทำจุกจุก
ลงก่อน
มือหงิกไม่ต้องกลับบ้าน ใครเขียนไม่สวยต้องโดน
กลัวจัง
แล้วฉันจะถามข้อนี้ ใครทำไม่ได้ ใครทำไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้าน แน่ ฉันจะส่งเลขที่
อย่า อย่านะอย่านะ ห้ามห้ามห้าม
วันนาลาลิน ฉันเลือกเธอ ออกมาตอบหน้าห้องเดี๋ยวนี้
เอิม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 
ถ้าเธอทำไม่ได้แล้วก็
เฮ้ย
ฉันไม่ไหวเธอแน่ นี่คืออะไร ฮะ นี่คืออะไร อี แล้วก็ สันคืออะไร
เออค่ะ
เออ ไปนั่ง
เย่
เนี่ย ฉันไม่ชอบครูคนนี้เลย ว่าปะ
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันเลย ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน ดูมากเลย ฉัน
เน่
เปล่าค่ะ
กระซิบอะไรกันฮะ คิดว่าฉันไม่รู้นะ
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะ ไม่ได้กระซิบเลยค่ะ
เฮ้ย ครูใจดี อ่ะ คาบนี้นะจ๊ะ ส่งงานจ้ะเด็กๆ ที่ครูให้ไปคาบที่แล้วนะจ๊ะ มา ส่งได้เลยจ้ะ มาวางตรงนี้นะจ๊ะ ถ้า ถ้าใครยังไม่เสร็จก็ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำต่อก็ได้นะจ๊ะตอนนี้หมดเวลาแล้วจ้ะ
ค่ะคุณครู
ใครไม่เสร็จเดี๋ยวออกไปทำต่อที่บ้านนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ โอเคไปกินข้าวได้จ้า
เย้
เฮ้ย แม่ ไม่บอกทำความเคารพหรือไงฮะ
นักเรียนเคารพ
ส
สวัส
วัสดีครับคุณคร
ดีค่ะคุณครูู
เฮ้ย อารมณ์เสียว่ะ ส่งงาน
เฮ้ย ฉันลืมอ่ะ
ค่าเมื่อกี้อ่ะห้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะ
ฉันลืมทำ
ส่ง ใครไม่ได้ส่ง ห้ามกินข้าว และห้ามกลับบ้านด้วย ใครห้ามเอาใครไม่ได้เอามา นอนโรงเรียน
ไอเดีย
มาส่ง เลขที่หนึ่งมา ฉันจะดูลายมือ
ฉัน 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 ฉันยังไม่เสร็จเลยอะ ผม ผม ผมเสร็จแค่หน้าห้าสิบห้าเอง
เลขที่หนึ่ง แต่ไม่เห็นเป็นที่หนึ่งเลย
อ้าว
ลายมือก็ แย่แย่แย่ไปไหนฮะ ลายมือหรือลายอะไร ก็ก็ก็ครูเขียนแบบแบบนี้อะครับนี่ ว่าฉันเขียนไม่สวยเหรอ ครูลองเขียนดูสิครับ เนี่ยทุกคนดูนะว่าฉันเขียนสวยไหม เนี่ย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 สวยจะตายเห็นไหม เนี่ยดูเธอเขียน
อ่านไม่ออก
เนี่ยดูเธอเขียนเนี่ยไม่เห็นสวยเลยเห็นไหมดูเธอเขียนเนี่ยโอ๊ย นี่ฉันเขียนแบบนี้อ่านออก
โอ้โห อ่านไม่ออกเลยนะเธอว่าไหม
ฉันก็อ่านไม่ออก
คุณครู
ใครอ่านไม่ออกไม่ต้องกลับบ้าน เอาไป รายงานแย่มาก ทำการบ้านก็ไม่เสร็จ ไม่ต้องไปกินข้าวทางห้อง ไม่เสร็จคนเดียวไม่ต้องไปกินข้าวทางห้องไปแล้วอารมณ์เสีย
ครูใจร้ายจังอะ
ครูใจดี อ่าเด็กๆเดี๋ยวนะจ๊ะวันนี้ครูจะมีสอนเรื่อง การใช้วรรณยุกต์นะจ๊ะของภาษาจีนนะ อ่ะ วันนี้ไปตรวจห้องดีกว่า อ่าสวัสดีครับครูจีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืมสอนได้ดีมากเลยนะครับ โอ้ โอเค อ่ะ ตั้งใจเรียนนะครับเด็กๆ โอ้ยครูจีนนี่ดีจังเลยนะ ครูมาใหม่ใจดีใจดี ครูใจร้ายเฮ้ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่ฟังคะ
เออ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 
หืม โอ๊ยเงียบทำไม
หนู
โดนตีทั้งห้อง
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
ทำไมยังไม่เสร็จฉันให้เวลาตั้งหนึ่งวัน
หนู หนู
กลับบ้านไปเล่นเกมใช่ไหม
เปล่านะคะ
หนูช่วยแม่เลี้ยงน้องค่ะ ก็ต้องหาเวลาสิ กลับบ้านไปหกโมง นอนสองทุ่มก็ยังมีเวลาตั้งสองชั่วโมง
หนู
สามชั่วโมงด้วยซ้ำอ่ะ
หนูลืมเอากลับบ้าน
อืม เย่สจริง
ใจร้ายมากเลยนะเธอ
ตรวจห้องดีกว่าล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 า
เนี่ย
เน่ทำไมเนี่ยทำไมเด็กนักเรียนไม่ฟังคะ คุณคุณคุณครับอะไรเฮ้ย
โอ้
ครูเจลครับ เออ เออ เอ้ย ผมได้ยินทุกอย่างแล้ว คุณตะคอกเด็กเหรอ
คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ฉันได้ยินทั้งหมดแล้ว คนแย่มากเลย
เปล่านะคะ ฉันเปล่าค่ะ
ฉันไม่ได้หูเทียม แล้วฉันก็ไม่ได้โง่ด้วย
ฉันฉันเปล่านะคะ คุณเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดอะไรฉันเห็นกับตา ขอโทษเด็กๆเดี๋ยวนี้
เออ
ถ้าไม่ขอโทษภายในสามสองหนึ่งฉันจะไล่เธอออก
ขอโทษค่ะ
เต็มใจ
ขอโทษนะคะเด็กๆ
ขอโทษกับเด็กทุกคนที่กที่โดนตะคอก
ขอโทษนะคะเด็กๆทุกคน
ไม่เต็มใจ ออกไป ออกไปจากโรงเรียนฉันออกไป เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครไม่ชอบก็กดไลค์ไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบา ย
ไป เฮ้ย